สวัสดีครับ ผมผู้บ่าวไก่แชนแนลนะครับ มื้อนี้กะอยู่จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้บ่ได้อยู่ทางชัยภูมิเด้อนะครับ มาทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ มางานกิจกรรมนะครับ ของวัดป่าเมตตารามนะฮะ อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้กะนะครับ มีกิจกรรมนะครับ บ่าวไก่กะได้มากับพระอาจารย์พระครูสมพงษ์นะครับ ที่ทางชัยภูมิ วัดถ้ำแสงเทียน มื้อนี้ครับ บ่เว้าหลายแฮงนะครับ กับข้าวมื้อนี้มีเมนูนะครับ มีต้มจืดมื้อนี้ กินอาหารไทยๆ มื้อนี้ แกงฟักนะ แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดนะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอง ผู้หนึ่งบ่ได้เฮ็ดนะมื้อนี้ มื้อนี้มากินข้าววัด <laughs> อันนี้ครับ รวมๆ เนี่ย อันนี้ยำปลากระป๋อง อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ตำบักหุ่ง คือเก่าคือเดิมครับ ข้าวเหนียวคือเก่า อ่ะ เว้าหลายอย่าห่าง กินเลยเฮานะครับ ก็ฝากกันเนี่ย อย่าลืมปลาแดกบองแม่สมนึกเด้อ บ่ได้เอามานำนะครับ มากินข้าวกันเฮานะ ซิมมันก่อนดู แซ่บอยู่
นี่มันจะต่างกัน ปิดข้างบน คือมัน
กินผู้เดียว คือ
ไฟเนี่ยมันเป็นเงามุมใดมุมหนึ่ง
ข้างหลังเป็นท้องนา
ต้องเปิดไฟแบบไม่
ต้มจืด
มันมีเงา
ต้ม
เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเราถ้าเราเกิดปัญญา
หมู
รู้แจ้งแค่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็เป็นเงาอยู่เหมือนเดิม มันเป็นเงานะ อยู่ใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้นต้องรู้ตัวทั่วพร้อม ต้องรู้แจ้ง คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อม เกิดปัญญา รู้ทั้งกายทั้งจิต ปัญญาก็แปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร
คนหลายอยู่
ลมหายใจนี่เป็นสังขารอย่างหนึ่งนะ
มาสามมื้อ
กายสังขารมันปรุงแต่งกาย
มื้ออื่นกลับแล้วครับ มื้ออื่นกลับ
ถ้าดับลม
พุ้นละ ชัยภูมิบ้านเฮาพุ้นละ
มีเข้าไม่มีออกก็ตายแล้ว ดังนั้นเราคิดว่าเราเป็นผู้มีบุญเหรอ ตายง่ายจะตายครับ เราว่าเป็นผู้มีบุญ มีกุศล มีอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ตกอยู่ในภาวะของการเวียนว่ายตายเกิดโดยปกติ ไม่มีความต่าง
ฮ้อนหลายทางนี้ เมื่อวานน่ะ <coughs> นอนคืนฮ้อน ฮ้อนฮอดตี 1 เมื่อคืน อากาศทางนี้อยากฮ้อน
ในแต่ละขณะแต่ละวันเวลา
แต่ก็ดึกๆ ก็มี ประมาณตี 1 ก็เย็นอยู่ มีลม มีฝนหน่อยๆ
ของธรรมที่เรามี ถ้าเรามีธรรมชนิดไหน จิตใจก็อยู่ตรงนั้น อย่างเช่น เวลาเราตื่นขึ้นมา คนมีธรรมเป็นตัวหล่อเลี้ยงอยู่กับความว่าง อยู่กับความว่าง อยู่กับความไม่มีอะไร จิตมันว่าง เราปล่อยวางทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา ไม่ให้มันไปตามอารมณ์ ปกติจิตวิญญาณของเราจะมีที่อยู่ มีที่ตั้ง ถ้ามันอยู่กับตัวเอง เราไม่ได้ฝึกฝนอะไรมา มันก็ไปตามมโนสำนึก มโนวิญญาณ ไปตาม
แกงฟักไข่ไก่แซ่บ
มันเป็นญาณเหมือนกันนะ แต่เป็นสัญชาตญาณ เรามาพัฒนาไอ้ตัวสัญชาตญาณซึ่งมันมีเหมือนกันระหว่างสัตว์มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ให้มันเป็นปัญญาญาณ เราทำให้เป็นปัญญาญาณ เราจะใช้ปัญญาญาณ เราจะไม่ใช้สัญชาตญาณ ปัญญาญาณก็คือความรู้เท่ารู้ทัน รู้กัน รู้แก้ รู้เอาชนะ รู้จักถอน ปัญญาญาณจะสามารถถอนอัตตา อัตตานุภาทิฏฐิที่เรามี ในความสำคัญมั่นหมายที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นสัสสตทิฏฐิ เป็นอุจเฉททิฏฐิ อะไรต่างๆ คือสมมติเราเกิดมาเนี่ย คนหลายทั้งปวงเนี่ย ที่เรามีอยู่ปัจจุบันที่เราบอกจบ
ยำปลากระป๋องก็แซ่บ
เปรียญ 9 อะไรประมาณนี้
บ่ได้กินโดนละ ยำปลากระป๋อง
อันนี้ไม่ได้ว่าอาจารย์มหาที่อยู่ที่นี่นะ แต่หมายว่าใครก็ตามที่เรายก
สดเลย
สรรเสริญกันว่า การศึกษาสูงของเราจบเปรียญ 9 หรือว่าการเรียนรู้ธรรมได้มากได้เยอะอย่างเนี้ย มันก็ไม่ได้สามารถที่จะรู้ทั่วถึงหรือเกิดปัญญา ใจที่เราค้นคว้าหาในภาวนา มันไม่สามารถเป็นปัญญาสำรอกกิเลส หรือปัญญาดับทุกข์ ถ่ายถอนอัตตาตัวตนเราออกได้นะ คือมันเป็นคนละเรื่องกัน บางทีบางคนการศึกษาสูงทางโลกนะ ยังไงมันก็อยู่เรียกว่าทางโลกอยู่ดี ทางโลกก็คือเรียนรู้แบบโลกโลก แสวงหาความรู้แบบโลกโลก มีหนำซ้ำความรู้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นความรู้แบบเดรัจฉาน เดรัจฉานวิชา คำว่าเดรัจฉานวิชาคือวิชาขวางทางนิพพาน
แซ่บอยู่
เวลาได้ความรู้อันนี้มันจะขวางทางไปนิพพาน เพราะว่ามันเป็นวิชาสร้างตัวตน เราจบอันนั้น เราเรียนรู้อันนี้ เราคงจะได้รับการสมมุติ ได้รับการบรรจุ ได้รับอะไรประมาณเนี้ย ความคิดแบบนี้จะปรากฏเกิดขึ้นในจิตเรา มันก็จะขวางทางไปนิพพานเลย ส่วนมากจะขวางร้อยละ 99.99 แต่ที่ความรู้แบบเนี้ย เราเรียนจบสูงๆ นะ ไปเรียน 14 15 เป็นศาสตราจารย์ เป็นนู่นเป็นนี่ แล้วที่จะสนใจ หรืออย่างน้อยเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ ศาสตราจารย์ก็คือเรียนรู้ความรู้อะไรก็ตามเป็นเรื่องแบบโลกโลกนะ ศาสตราจารย์ก็ได้รับการยกย่อง
แซ่บปลากระป๋อง
ตามโลก โลกเขาให้ เพื่ออะไร เราเก่ง
ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับ นะครับ อย่าลืมฝากติดตาม กดติดตามบ่าวไก่ในเด้อ บ่าวไก่แชนแนลนะครับ ในช่องของผู้บ่าวไก่นะครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ต้มจืด ต้มหมากฟักนะ ลูกชิ้น เหลือแต่ตำบักหุ่งนี่แหละ เดี๋ยวค่อยซดอีกทีนึง
ปัญญามาจากไหน มา จากสติสัมปชัญญะ
ฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากปลาร้าบองแม่สมนึกไว้นำแน่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้า เดี๋ยวเราค่อยไปหาแนวกินอยู่ละทางชัยภูมิเนาะ กับข้าวเมืองๆ เดี๋ยวก่อนว่าสาวหนึ่งเพิ่นสิหาอิหยังให้ได้กินนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับ บ่าวไก่ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พากันกินข้าวอิ่มแล้วอยู่เด้ โอ้ สามอย่างแซ่บอีหลี กินข้าวแซ่บ ปลายำปลากระป๋อง ไปชมไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
คือท่านไม่มีปริยัติ